five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำเที่ยงคืนนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ในรอบเช้านะครับ พอดีผมเพิ่งกลับจากต่างจังหวัดเนาะก็เลยมาดึกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตราคามุมมองทองคำประจำเที่ยงคืนนี้กันครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ วันที่ สามสิบ ก็จะมีอัปเดตตามปกตินะครับ โอเค มาอัปเดตกันก่อนนะครับ ภาพ Time Frame Day นะครับ ตอนนี้เนาะแนวต้านนะครับ ภาพใหญ่ของ Day เนี่ยก็จะอยู่ที่มุมนี้เนาะประมาณ order block นี้นะครับ สองสี่ห้าศูนย์ จนถึง สองสี่แปดศูนย์ นะครับเป็นซึ่งเป็นราคา all time high จากนั้นราคานะครับมีการย่อตัวลงมาเรื่อยๆนะครับ หลุดแนวรับที่สำคัญนะครับคือ สองสี่สองศูนย์ ครับทำให้ราคาเนี่ยไหลมาถึงตอนนี้เลยนั่นเอง แล้ววันนี้เนาะมีมุมมองนะครับว่าแท่งเทียนเนี่ยมีโอกาสที่จะปิดเป็นสีแดงนะครับ ก็มีโอกาสที่จะไหลลงต่อได้ โดยแนวรับของ Time Frame Day นะครับจะอยู่ที่ราคา สองสามห้าสาม นะครับ ก็คือถ้าราคาหลุดตรงนี้ต่อนะ มีโอกาสนะครับที่จะไหลลงมาได้ถึง สองสองเก้าศูนย์ เลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดู Time Frame หนึ่งชั่วโมงกันครับ อัปเดตโซนประจำวันกันว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะครับ ถ้าเรามาดูโครงสร้างย่อยๆนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าแนวต้านราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก สองพันสี่ร้อย นะครับ สองพันสี่ร้อย มีการทิ้งโครงสร้างราคานะครับ หรือว่า order block ไว้นะครับ ที่บริเวณนี้ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น supply zone ก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่ะ แบบนี้ อ่ะ ก็จะอยู่ราคาเนี้ยนะครับ สองสามเก้าหก จนถึง สองพันสี่ร้อยสอง นะครับ ก็เป็น cluster เดียวกับแนวต้านนะครับ อืม แนวต้านราคาเนาะ คล้ายกันนะครับ โซนนี้ ราคามีการเทลงมานะครับ จนมาถึงเนี่ย มีแนวรับย่อยๆนะครับ ที่เขาซ่อนอยู่ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ คือบริเวณนี้ อ่า มีแนวรับราคาอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับ วันนี้ สองสามหกแปด นะครับ ราคาก็มีการหย่อนลงมาปุ๊บ จากนั้นก็มีการเด้งขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ ก็คือมีการชักไส้กลับมาใน time frame หนึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นนะครับ มุมมองตอนนี้นะ ผมยังมองว่ามีโอกาสที่ราคาจะลงต่อได้นะครับ มาถึง สองสามห้าสาม เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าจะเล่นนะครับ ผมมองว่าเล่นเด้ง sell อาจจะได้เปรียบมากกว่าเนาะ เด้ง sell อาจจะได้เปรียบมากกว่านะครับ โดยราคานะครับ อาจจะมา retest แถวนี้ได้นะ คือประมาณสัก สองสามแปดเจ็ด นะครับ เป็นมุมมองแรกของผมเนาะ ว่าจุดเนี้ยราคาอาจจะค่อนข้างที่จะน่า sell ได้นะครับ สองสามแปดเจ็ด อ่ะ จุดแรกนะครับ และจุดที่สองเนี่ย น่าจะเป็นโซนข้างบนนะครับ โซนข้างบนก็คือโซน order block นี้นะ สองสามเก้าหก นะครับ จนถึง สองสี่ศูนย์สอง นะครับ ก็ถ้าราคาเด้งนะขึ้นไปเนาะ เราค่อยตบ sell ลงมาก็ได้นะครับ สองบริเวณนี้ อ่ะอัปเดตกันก่อนเนาะก็แนวรับนะครับ แนวรับที่น่าสนใจเนาะที่ราคาอาจจะเด้งได้คือ สองสามห้าสาม นะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งเนาะถ้าราคาหลุดลงไปนะครับ ผมแนะนำนะ ไปรอแถว สองสามสองศูนย์ เลยก็ได้นะครับอ่ะอันนี้จะมีแนวรับใหญ่เนาะแล้วก็มีตัว order block นะครับ ตรงนี้เลยนะครับโซนนี้นะครับ เป็น demand zone ด้วย เป็น order block ด้วยนะครับ ตรงนี้น่าพิจารณานะในการ buy ได้นะครับ หลุดตรงนี้ไปสักประมาณ สองถึงสามร้อย จุดนะ อาจจะสัก สองสามหนึ่งหก ก็อาจจะยอมไปก่อนนะครับ และระหว่างทางนะครับ ตรงนี้มี breaker block อยู่นะ breaker block นะครับ คือประมาณสัก สองสามสี่ศูนย์ เนาะ สองสามสี่ศูนย์ นะครับ ถึง สองสามสี่หก ตรงนี้เป็น breaker block นะครับ อ่า เป็น demand zone ด้วยนะ ประมาณนี้ โซนนี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็พิจารณาโซนนี้ได้เช่นเดียวกันครับ แต่ภาพรวมตอนนี้ยังให้มุมมองฝั่งลงได้เปรียบมากกว่าขึ้นนะครับผมสำหรับบทวิเคราะห์ประจำค่ำคืนนี้ครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันตอนเช้าอีกทีนะว่าจะมีสถานการณ์อะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับผม ถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Duotrader ด้วยนะครับ และตอนนี้ทาง Duotrader นะครับโปรด เปิดโปรเจกต์นะครับ ปั้นแสนรุ่นที่ สี่ อยู่นะ ใครที่สนใจนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่ Line at duotrader หรือจะเข้าไปอ่านที่ Community ชุมชนก็ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ